สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูยำกุนเชียง บอกเลยรสชาติอร่อยแซ่บจัดจ้านมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำกุนเชียงสองท่อนหั่นเป็นชิ้นนำมาทอดกับน้ำก่อนนะครับ เพื่อที่กุนเชียงของเราจะได้ไม่ไหม้เวลาทอดน้ำมันนั่นเองนะครับ ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ทอดกุนเชียงกับน้ำจนน้ำงวดเลยนะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้กุนเชียงของเรามีความนุ่มชุ่มฉ่ำด้วยนะครับ เวลายำก็จะอร่อยนะครับ ตอนนี้น้ำงวดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วทอดต่อจนกุนเชียงของเราสุกสีเข้มสวยเลยนะครับ ตอนนี้กุนเชียงของเราก็สุกสีเข้มสวยแล้วนะครับ ให้เราตักกุนเชียงของเราขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆตามชอบได้เลยครับ หั่นกุนเชียงเสร็จแล้วนะครับ ให้เราพักไว้ก่อนแล้วไปเตรียมเครื่องยำกันเลยครับ แตงกวาสองลูกนะครับ ให้เราหั่นเป็นชิ้นๆเลยครับ หอมแขกครึ่งหัวนะครับ ซอยเลยครับ มะนาวสองลูกนะครับ หั่นเป็นซิกๆเตรียมไว้เลยนะครับ หรือความเปรี้ยวตามชอบได้เลยนะครับ ต้นหอมหั่นท่อนสองต้นนะครับ ผักชีสองต้นเหมือนกันนะครับ พริกจินดาแดงเผ็ดตามชอบได้เลยนะครับ ให้เราหั่นซอยเลยครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำยำกุนเชียงกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เรามาทำน้ำยำกันเลยครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำกระเทียมดองหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะ และตามด้วยมะนาวที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ บีบลงไปเลยครับสองลูก คนให้ส่วนผสมน้ำยำของเราละลายเข้ากันนะครับ น้ำยำละลายเข้ากันดีนะครับ ให้เราใส่พริก แตงกวาและหอมแขกที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ แล้วให้เรายำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ตามด้วยกุนเชียงนะครับ ต้นหอมผักชีซอยใส่ตามลงไปเลยครับ และให้เรายำให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูยำกุนเชียงสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายกุนเชียงมีความนุ่มอร่อยชุ่มฉ่ำ บอกเลยว่ารสชาติแซ่บอร่อยถูกปากเพื่อนๆแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้